สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn ขอให้นักเรียนทุกคนค่ะไปเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษรนะคะแล้วก็ขอดินสอกับยางลบมาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนกันนะคะเอาล่ะตอนนี้ค่ะนักเรียนครูพลอยมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งอยากให้นักเรียนดูนี่ตัวนี้เลยคล้ายๆกากบาทแต่เป็นกากบาทที่มีเส้นแนวนอนหนึ่งเส้นและแนวตั้งหนึ่งเส้นแบบนี้เรียกว่าเป็นเครื่องหมายอะไรคะ อ่าเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องการบวกอยู่นั่นเองเนาะเพื่อนคนแรกของเราค่ะนักเรียนเขาอยากจะหาคำตอบของ สี่สิบสอง บวก ยี่สิบห้า ว่ามีผลบวกเท่ากับเท่าไหร่ส่วนเพื่อนอีกหนึ่งคนค่ะอยากจะหาผลบวกของ สี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า เหมือนกัน เอ๊ะ สองคนนี้เนี่ยจะได้คำตอบเท่ากันไหมคะนักเรียน นักเรียนว่าคิดว่ายังไงคะ บางคนบอกได้ บางคนบอกไม่ได้ คำตอบเนี่ยก็คือเนื่องจากว่านักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งของเขาทั้งคู่อ่ามีค่าเท่ากันเลย นั่นก็คือ สี่สิบสอง ส่วนตัวบวกนี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากันเหมือนกันเลยค่ะ ดังนั้นเมื่อตัวตั้งและตัวบวกเนี่ยมีค่าเท่ากันคำตอบที่ได้ก็จะได้คำตอบเท่ากันเสมอเนาะ แต่สิ่งที่สองคนนี้ทำแตกต่างกันคืออะไรคะ คนที่หนึ่งเพื่อนเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นยังไง ใช้วิธีการบวกตามแนวนอนถูกไหมคะ เพราะว่ามีบรรทัดแค่หนึ่งบรรทัดหาผลบวกได้เรียบร้อยเลย ส่วนคนที่สองค่ะ แบบนี้เรียกว่าวิธีการบวกตามแนวตั้ง อ่า ตามแนวตั้งเนี่ยจะมีแต่เป็นการเขียนแสดงวิธีการบวกโดยใช้สามบรรทัด นั่นก็คือตัวตั้งตัวบวกและผลบวกตามลำดับเนาะ แต่ทีนี้ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนที่อาจจะยังบวกเลขหลักเดียวไม่ค่อยคล่อง ครูพลอยเนี่ยแนะนำให้นักเรียนใช้วิธีการบวกตามแนวตั้ง เพราะว่านักเรียนจะสามารถเขียนคำตอบเนี่ยลงไปใต้โจทย์ได้อย่างง่ายกว่า แล้วนักเรียนจะสามารถดูได้อย่างชัดเจนมากกว่าการบวกตามแนวนอนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนคนไหนค่ะที่ฝึกฝนทำโจทย์การบวกมาอย่างเรื่อยๆ ฝึกบ่อยๆเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถใช้วิธีการบวกตามแนวนอนได้ ซึ่งเป็นยังไงคะ เมื่อเราแบบเขียนได้แค่แนวนอนบรรทัดเดียวเนี่ยก็จะทำให้การบวกของเราเนี่ย เร็วขึ้นทำเสร็จได้ไวขึ้นกว่าการเขียนการบวกตามแนวตั้งนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่านักเรียนคนไหนค่ะ อยากที่จะทำโจทย์การบวกได้คำตอบแบบไวๆ ครูพลอยขอให้นักเรียนเนี่ยใช้วิธีการบวกตามแนวตั้งเนี่ยฝึกให้ชำนาญก่อน ทำโจทย์หลายๆข้อก่อน เมื่อชำนาญเรียบร้อยแล้ว จึงอาจจะมาใช้การบวกตามแนวนอนก็ได้นะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำของแต่ละคนกันดีกว่า ทบทวนไปพร้อมกับเพื่อนนะคะ วิธีแรกค่ะ ครูพลอยจะขอเริ่มที่การบวกตามแนวนอนกันก่อน อ่า สี่สิบสอง บวก ยี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้น จากนั้นเราจะเริ่มบวกที่หลักหน่วยกันก่อน อ่า จำได้ไหมคะ หลักการในการบวกเลข เราจะต้องนำเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกัน มาบวกกันเสมอ โดยเราจะเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ อันนี้ค่ะ หลักหน่วยก็จะมี สอง กับ ห้า ดังนั้น สอง บวก ห้า มีคำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน สอง บวก ห้า มีคำตอบเท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ ทีนี้หลักหน่วยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไปต่อที่หลักสิบ หลักสิบในที่นี้เนี่ยก็จะมีเลขโดด สี่ และเลขโดด สอง เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สี่ จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบ และ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้น สี่สิบ บวก ยี่สิบ มีค่าเท่ากับ หกสิบ ซึ่งเราจะได้คำตอบทันทีเลยค่ะว่า สี่สิบสอง บวก ยี่สิบห้า มีคำตอบเท่ากับ หกสิบเจ็ด นั่นเอง อ่า ครูพลอยเขียนไว้คำตอบเป็น หกสิบเจ็ด นะคะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของการบวกตามแนวตั้งกันบ้าง อ่า ครูพลอยก็จะเริ่มด้วยที่บรรทัดแรกก็คือตัวตั้ง ตัวตั้งคือ สี่สิบสอง ตามมาด้วยตัวบวกและผลบวกนะคะ อ่ะ สี่สิบสอง มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตัวบวกคือเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า อ่า ในขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มบวกเลขโดดในหลักหน่วยกันก่อน สอง บวก ห้า มีค่าเท่ากับ เจ็ด อ่า เขียนคำตอบไว้เลย เจ็ด นะคะ จากนั้นเมื่อหลักหน่วยเรียบร้อยแล้ว เราก็จะดูถัดมาในหลักสิบค่ะ สี่ บวก สอง ได้คำตอบเท่ากับ หก เพราะฉะนั้นค่ะ คำตอบในข้อนี้นักเรียนจะเห็นไหมคะว่า ไม่ว่าจะเป็นการบวกตามแนวนอน และการบวกตามแนวตั้งเนี่ย จะได้คำตอบเท่ากันนั่นก็คือ หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ นักเรียนคะเวลาว่างเนี่ยค่ะนักเรียนชอบทำอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะบางคนก็บอกว่าเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะบางคนก็บอกว่าชอบนั่งคุยกันหรือเล่นของเล่นในห้องเรียนหรือบางคนก็อาจจะไปห้องสมุดใช่ไหมคะเพื่อนกลุ่มนี้ค่ะที่คุณครูชวนมาเนี่ยเวลาว่างเขาชอบเล่นกีฬากันเออนักเรียนรู้จักกีฬาอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนกลุ่มแรกนี่เลยคู่นี้เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่คะนักเรียน เขากำลังเล่นฟุตบอลถูกต้องนะคะโดยที่เขาแบ่งการเล่นเนี่ยเป็นสองช่วงนั่นก็คือช่วงเช้าก่อนจะเข้าเรียนแล้วก็หลังเลิกเรียนอ่าในแต่ละช่วงเวลาที่เขาเล่นเนี่ยค่ะนักเรียนเขาก็ได้จับเวลาไว้ด้วยว่าเขาเนี่ยเล่นกันกี่นาทีอ่าเรามาดูกันนะคะในตอนเช้าค่ะเขาบอกว่าคู่นี้เขาเล่นกีฬาฟุตบอลของเขาเนี่ยทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดนาทีและถัดมาหลังเลิกเรียนค่ะเล่นไปสิบห้านาทีครูพลอยอยากทราบเหลือเกินค่ะว่า คู่นี้สองคนนี้เนี่ยเขาใช้เวลาเล่นกีฬาเนี่ยทั้งหมดกี่นาทีจะต้องหาคำตอบด้วยโดยวิธีอะไรคะ ใช้การบวกถูกต้องค่ะซึ่งก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้โดยนำเจ็ดสิบเอ็ดบวกสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็จะหาคำตอบได้ว่าในวันนี้ตอนเช้ากับตอนเย็นเล่นกีฬาไปทั้งหมดกี่นาทีนะคะ ครูพลอยจะแสดงวิธีทำให้นักเรียนดูทั้งสองแบบเลยเผื่อว่าบางคนถนัดการบวกตามแนวนอนและบางคนถนัดการบวกตามแนวตั้งเนาะอ้าวเรามาเริ่มจากแนวนอนกันก่อนค่ะแนวนอนครูพลอยก็ตั้งเลยค่ะเจ็ดสิบเอ็ดบวกสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในขั้นตอนแรกต้องทำยังไงนะ ต้องนำเลขโดดหนึ่งและห้ามาบวกกันถูกต้องค่ะหนึ่งบวกห้าได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่งบวกห้าได้หกถูกต้องค่ะหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ อ่าถูกต้องค่ะนำเจ็ดกับหนึ่งมาบวกกันถัดไปเพราะว่าเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบอ่าได้เรียบร้อยนะคะดังนั้นค่ะเจ็ดสิบบวกกับสิบจึงมีค่าเท่ากับ แปดสิบใช่แล้วเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จึงตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ นี่เลยแปดสิบเท่าไหร่ลูกแปดสิบหกถูกต้องค่ะครูพลอยจะเขียนแปดสิบหกนะคะถัดมาเรามาฝึกวิธีการบวกตามแนวตั้งกันบ้างอ้าวตามแนวตั้งในบรรทัดแรกจะต้องเป็นตำแหน่งของอะไรคะ ตัวตั้งถูกต้องตามมาด้วยตัวบวกนั่นก็คือสิบห้านะคะเขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยอ่ะเราจะเริ่มจากหนึ่งบวกห้าได้หกใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เราบวกกันไปแล้วเอ๊ะครูพลอยต้องเขียนเลขหกตรงไหนคะ เขียนให้ตรงกับหลักหน่วยถูกต้องต้องเขียนตรงนี้ ซึ่งต้องให้ตรงกับหนึ่งกับห้านะคะ ถัดมาค่ะในหลักสิบค่ะเจ็ดบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วมีค่าเท่ากับแปดนั่นเอง ดังนั้นนี่เลยเห็นไหมไม่ว่าเราจะบวกด้วยแนวนอนหรือบวกด้วยแนวตั้ง นักเรียนจะเห็นว่าเราจะได้คำตอบเท่ากัน เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเพื่อนสองคนนี้ค่ะเล่นฟุตบอลในวันนี้เป็นเวลา แปดสิบหก นาทีเลยนะคะ ถัดไปค่ะไปดูอีกคู่หนึ่งอ่ากลุ่มนี้เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่คะ บาสเกตบอล สังเกตจากลูกอันนี้เรียกว่าลูกบาสเกตบอลใช่ไหมในช่วงเช้าค่ะนักเรียนเขาเล่นไป สามสิบเจ็ด นาที และหลังเลิกเรียนค่ะเล่นไป สี่สิบเอ็ด นาทีอ่า อยากทราบคำตอบเดียวกันเลยค่ะว่า กลุ่มนี้เขาเล่นบาสเกตบอลไปทั้งหมดกี่นาที ใช้วิธีการบวกเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ สามสิบเจ็ด บวกกับ สี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โอเค เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยครูพลอยหาคำตอบโดยการใช้การบวกตามแนวนอนกันก่อนเนาะอ้าวตามแนวนอนครูพลอยก็ตั้งเลยค่ะ สามสิบเจ็ด บวก สี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ครั้งแรกเราต้องนำเลขโดด เจ็ด กับ หนึ่ง มาบวกกันใช่ไหมคะ เจ็ด บวก หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วยทั้งคู่เลย เราก็เลยเริ่มจาก เจ็ด บวก หนึ่ง กันก่อน เจ็ด บวก หนึ่ง ได้คำตอบเท่ากับ แปด ใช่แล้ว จากนั้นค่ะ ถึงคิวของหลักสิบกันบ้าง หลักสิบเนี่ยก็จะเป็น สาม กับ สี่ อ่า เพราะฉะนั้นค่ะ สาม อยู่ในหลักสิบจึงมีค่าเท่ากับ สามสิบ และ สี่ อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ สี่สิบ สามสิบ บวก สี่สิบ จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้เขาเล่นเล่นกีฬาไปทั้งหมดกี่นาทีคะ เจ็ดสิบแปด นาที นี่ไงนำมาจากตรงนี้ เจ็ดสิบ กับ แปด นะคะ เป็น เจ็ดสิบแปด อ่ะ เขียนคำตอบลงไปเลย ถัดไปค่ะ มาดูตามแนวตั้งบ้าง ครูพลอยจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเริ่มชำนาญแล้ว อ่า ตั้งใจดูนะลูก เขียนเครื่องหมายบวก ขีดเส้นให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะนำเจ็ดบวกหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหลักหน่วย เจ็ดบวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ แปด เขียนให้ตรงกับหลักหน่วย อันนี้เน้นย้ำย้ำย้ำมากๆเลยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้านักเรียนดันนำเอาเลขแปดมาเขียนตรงนี้ ถูกต้องไหมลูก ไม่ถูกต้องผิดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขแปดเป็นคำตอบของเลขโดดในหลักหน่วย เพราะฉะนั้น ต้องเขียนให้ตรงอยู่ในหลักหน่วยเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมาถึงหลักสิบกันบ้าง สามบวกกับสี่ นับต่อจากสี่ไปอีก สาม สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด คำตอบจะได้เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ถูกต้องละค่ะ เห็นไหม ได้คำตอบเท่ากันอีกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกตามแนวนอน และการบวกตามแนวตั้งนะคะ ถัดไปค่ะ กลุ่มนี้เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ นักเรียนรู้จักไหมคะเนี่ยว่าอุปกรณ์นี้เรียกว่าอะไร ลูกตะกร้อถูกต้องค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมอ่าลูกตะกร้อหรือว่าบางคนบอกว่าที่โรงเรียนหนูมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้คล้ายๆกับวอลเลย์บอลอ่าก็ได้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพการ์ตูนก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะมองเห็นเป็นรูปอะไรนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ค่ะ ในช่วงเช้าเขาบอกว่าเขาเล่นกีฬาไป ห้าสิบห้า นาที และหลังเลิกเรียนเล่นไป ยี่สิบสี่ นาที โอเค มาช่วยเขาหาคำตอบกันเนาะว่าในวันนี้ค่ะ เขาเล่นกีฬาไปทั้งหมดกี่นาที เริ่มจากแนวนอนเหมือนเดิมเลยค่ะ ห้าสิบห้า บวกกับ ยี่สิบสี่ การบวกตามแนวนอนเราก็จะเริ่มจากอะไรคะ บวกเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยกันก่อน ซึ่งก็คือ ห้า และ สี่ นั่นเองใช่ไหมคะนะนะ ทีนี้ถัดมาค่ะ นำ ห้า กับ สี่ มาบวกกันได้คำตอบเท่ากับ เก้า ถูกต้องนะคะ และจากนั้นจะเป็นการบวกในหลัก ในหลักสิบใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ ห้าสิบ บวกกับอะไรคะ ห้าสิบ บวกกับ ยี่สิบ ใช่ ห้าสิบ บวกกับ ยี่สิบ ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบ อ่า วิธีการบวก ห้าสิบ บวก ยี่สิบ ทำยังไงคะนักเรียน เราจะนำเอา ห้า ค่ะ นี่ ห้า มาบวกกับ สอง ก่อนใช่ไหมคะ ห้า บวกกับ สอง ได้ เจ็ด แต่ เจ็ด อยู่ในหลักสิบ จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ ถูกต้องนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงตอบเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า นั่นเองเนาะ ถัดไปอีกสักหนึ่งข้อค่ะ การบวกตามแนวตั้ง เริ่มด้วยตัวตั้ง ตัวบวก และ เขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำห้าบวกกับสี่ในหลักหน่วยเหมือนกันเลยเห็นไหมคะนะห้าบวกสี่ได้เก้า เขียนเลขเก้าให้ตรง จากนั้นห้าบวกกับสองในหลักสิบได้คำตอบเท่ากับ เจ็ด อ่า เพราะฉะนั้น confirm ยืนยันเลยว่าได้ เจ็ดสิบเก้า คำตอบเท่ากันนั่นเองนะคะ มาดูกลุ่มสุดท้ายค่ะนักเรียน เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่คะเนี่ย อันนี้อุปกรณ์กีฬาชัดมากๆเลย นั่นก็คือ ลักบี้ ใช่ กีฬาลักบี้นะคะ ในช่วงเช้าค่ะ บอกว่าเล่นไป ยี่สิบสาม นาที และหลังเลิกเรียนเล่นไป สามสิบหก นาทีนั่นเองนะคะ มาเรามาหาผลบวกของ ยี่สิบสาม บวกด้วย สามสิบหก กัน เริ่มด้วยแนวนอนเหมือนเดิมนะคะ ไหนนักเรียนตอบหน่อยเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ขั้นแรกเราต้องนำเอาเลขโดดอะไรบวกกับอะไรคะ นำสามบวกกับหกถูกต้อง เพราะว่าเป็นเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ อ่า สามบวกกับหกจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ บางคนบอกหนูเอาสามไว้ในเอาสามไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีกหก แต่ครูพลอยเคยเน้นย้ำว่ามีเทคนิคอยู่นิดนึงที่จะทำให้เราเนี่ยหาคำตอบการบวกได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือให้นำหกตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ซึ่งในที่นี้ก็คือหกใช่ไหมคะ จากนั้นนับต่อจากหกไปอีกแค่สาม หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้น สามบวกหก หรือ หกบวกสามเนี่ยจึงมีค่าเท่ากันนั่นก็คือ เก้า อ่า หลักหน่วยเรียบร้อยแล้วถัดมาเป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบค่ะก็จะมี ยี่สิบบวกกับ สามสิบ ได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จึงตอบเท่ากับ ห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ การบวกตามแนวตั้ง อ่า การบวกตามแนวตั้งเริ่มด้วย ยี่สิบสาม เป็นตัวตั้งนะคะ และ สามสิบหก เป็นตัวบวกค่ะ เขียนเครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเนาะ จะได้คำตอบเท่ากับ สามบวกหก เนี่ยจะเป็น เก้า ใช่ไหมคะ เพราะเมื่อกี้บวกช่วยกันไปแล้วนะ ถัดมาในหลักสิบก็จะได้คำตอบเท่ากับ ห้า ใช่ค่ะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงตอบว่า ห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอให้นักเรียนเปิดไปดูในกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป หนึ่ง เล่ม สอง จากอักษร อ่ะ ในข้อหกเนี่ยค่ะนักเรียนบอกว่าหาผลบวกของจำนวนต่อไปนี้เป็นการบวกตามแนวนอนใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อนี้เป็นข้อที่ไม่ยากเลย ครูพลอยขอฝากให้นักเรียนเนี่ยทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เรามาเฉลยกัน ถัดมามาดูในข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อนี้มีความสนุกน่าสนใจมาก อ่ะ อ่านโจทย์ดีๆ เราจะได้รู้ว่ามันสนุกยังไงนะที่คุณครูบอกนะคะ พิจารณาการบวกต่อไปนี้ว่าถูกต้องหรือไม่ เออ ให้นักเรียนช่วยดูค่ะว่าสิ่งที่เขาทำสองข้อนี้ถูกหรือไม่ถูก ถ้าไม่ถูกต้องให้แก้ไขให้ถูกต้อง อ่า มีอยู่สองข้อค่ะนักเรียน มา เรามาช่วยกันตรวจดูกันดีกว่าว่าถูกหรือไม่ถูก ก่อนอื่นขอทบทวนหลักการในการบวกหน่อย โจทย์ข้อนี้ส่วนใหญ่เป็นการบวกตามแนวตั้งใช่ไหมคะ บรรทัดบนสุดเป็นตัวตั้งตามมาด้วยตัวบวกและบรรทัดสุดท้ายคือผลบวก เอ๊ะ วิธีการบวกต้องทำยังไงนะคะ ต้องเริ่มจากบวกเลขโดดในหลักหน่วยและเขียนคำตอบให้ตรงในหลักหน่วย ถัดมาคือ บวกเลขโดดในหลักสิบและเขียนคำตอบให้ตรงกับหลักสิบ โอเคไหม มีหลักการแค่นี้จบเลย มา มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ ตัวตั้งบอกว่า เจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด อ่า ในขั้นตอนแรกค่ะนักเรียนเราก็จะต้องนำห้ากับหนึ่งมาบวกกันใช่ไหมคะ ห้า บวกด้วยหนึ่งจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ครูพลอยเอาห้าไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ห้าแล้วหก เพราะฉะนั้นจำนวนที่ควรจะเขียนลงไปในนี้ควรจะเป็น หก ถูกต้อง แต่เอ๊ะนักเรียนคะ ในตัวอย่างในแบบฝึกหัดนี้เขียนเป็นเลขสี่ เพราะฉะนั้นถูกต้องหรือเปล่าคะ ไม่ถูกแอแอเลยถูกไหม คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเป็นเลขหก ถูกต้องนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูในหลักสิบกันบ้าง หลักสิบก็จะมีเจ็ดกับสอง อ้าว เจ็ดบวกสอง นับต่อจากเจ็ดไปอีกสอง เจ็ดแล้วแปด เก้า ถูกต้อง นี่เขาเขียนเลขเก้าเอาไว้อยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่แล้ว ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จะต้องตอบเท่ากับ เก้าสิบหก นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ เก้าสิบสี่ อ่า สนุกไหมคะ สนุกไปดูอีกข้อหนึ่งดีกว่า อีกข้อหนึ่งตัวตั้งก็คือ สี่สิบหก นี่นะคะ บวกกับ ห้าสิบเอ็ด เอาล่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะต้องบวกหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หก บวกกับหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่คะ นับต่อจากหกไปอีกหนึ่ง หกแล้ว เจ็ด ถูกต้อง ถูกไหมคะนี่ ถูกต้องค่ะคุณครู ใช่นะคะ ถัดมาในหลักสิบกันบ้างค่ะ ในหลักสิบนี่เลย ครูพอจะเปลี่ยนสีนี่นะคะ ก็จะมีเลขโดด สี่ และ ห้า ถูกต้อง เอ๊ะ เราจะนับต่อจากสี่หรือนับต่อจากห้าดีคะ นับต่อจากนับต่อจากห้าดีกว่าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้นับน้อยลงเนาะนับต่อจากห้าไปอีกสี่เป็น หก เจ็ด แปดและเก้าถูกต้องดังนั้นนี่เขาเขียนเก้าไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นข้อสองจึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเองนะคะนั่นก็คือเก้าสิบเจ็ดอ่าโอเคหลายๆคนเริ่มชอบกันนะคะดีมากเลยค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนนักเรียนก็ได้ฝึกการบวกทั้งการบวกตามแนวตั้งและการบวกตามแนวนอนไว้มากมายเลยใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะถ้าเราต้องการที่จะหา ผลรวมของจำนวนสักสองอย่างยกตัวอย่างเช่นอยากจะหาจำนวนของเล่นทั้งหมดในบ้านนักเรียนก็ต้องเอาของเล่นประเภทต่างๆมาบวกกันใช่ไหมเพื่อที่จะได้คำตอบหรือว่านักเรียนอยากจะ หาจำนวนเช่นนักเรียนไปซื้อของชิ้นที่หนึ่งและซื้อของชิ้นที่สองอยากจะทราบว่าสิ่งของสองสิ่งนี้ราคารวมกันเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นักเรียนก็จะต้องใช้วิธีการบวกถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยวิธีการบวกการในเรื่องของการบวกเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่นักเรียนเนี่ยควรจะต้องกลับไปทบทวนอยู่สม่ำเสมอฝึกทำให้เราทำได้แม่นยำและคล่องแคล่วเนาะเวลาที่เราเรียนใน ในหน่วยถัดๆไปที่ยากขึ้นเนี่ยนักเรียนก็จะได้สามารถเรียนได้อย่างสบายๆเลยนะคะอีกทั้งนักเรียนก็จะได้นำความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูพลอยต้องขอขอบคุณนักเรียนมากที่ตั้งใจเรียนกันเนาะแล้วอย่าลืมทำการบ้านที่ครูพลอยฝากไว้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คาบเรียนหน้าค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education